เราเดินออกจากนะคะฮงแดทางออกหนึ่งเดินตรงเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเจอเองนี่ไง ป้าย L7 คนได้กับเช็คอินอยู่ชั้น 21 ลิฟต์มีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ก็คือออกมาแล้วจะเจอป้าย check in here คือใหญ่มาก ต้องรู้แล้วนะคะ มีเคาน์เตอร์เช็คอินเยอะมาก เดี๋ยวมีคุณพนักงานก็จะดูแลให้นะคะ ถ้าอยากจะเช็คอินเร็วก่อนล่วงหน้าบ่าย3ก็คือเวลาปกติมันบ่าย3ถ้าเราอยากเช็คอินก่อน ก็ต้องจ่าย 40,000 วอนนะคะ แต่ว่าพวกเราไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ leave the luggage here ไปเลย แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาตอนเย็นก็ได้ ไม่มีปัญหา วิวชั้น 21 ที่เป็นชั้นเช็คอินคือสูงมาก เห็นโซลชัดๆเลยอะ ตรงนี้คือโซนสันทนาการนะคะของโรงแรมอยู่ชั้น 21 เลย อยู่อีกฝั่งหนึ่งของล็อบบี้นะ ห้องของเรา 1224 ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันทาดานเดี๋ยวเราจะมารีวิวห้อง Family of Three นะคะ เราจองกันมาสำหรับเป็นที่พักนะคะ ตลอด 3 วันที่เราจะมาอยู่เกาหลีในทริปนี้นั่นเอง เปิดเข้ามานะ เจอพื้นที่กว้างตรงนี้เลย บอกเลยว่าสามารถวางกระเป๋าได้นะคะ มีกระจกค่ะทุกคน และมีbathrobe สำหรับ 3 คน <laughs> ห้องก็มีไม้แขวนต่างๆนะ ก็คือให้มา 7 อัน ปึ้งจากนั้นเราจะเจอกับ Welcome Snack ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมีกาแฟดริปให้ มีขนมยักษ์ควานี่เป็นขนมของเกาหลีใต้เนาะ มีแก้วให้นะ เอ๊ะทำไมมีฝาปิดแค่ 2 อัน แล้วก็มี Welcome Snack สิ่งนี้คืออะไรเอ่ย lemon lime นะคะ แล้วก็เป็น apple soda อย่างนี้ แล้วอันนี้เป็นกาต้มน้ำร้อนเนาะ จากนั้นถัดมาเป็นล็อกเกอร์ตู้นิรภัยนะคะ และข้างล่างของเราก็มีตู้เย็นมีขวดน้ำ3อันอา3คน ด้านล่างต่อมามีนี่รองเท้า slipper มีอะไรอีก มีอะไรอีก อ๋อ นี่เป็น emergency ถัดมาข้างๆอีกหน่อยนะคะ ก็จะมีเป็นโซนให้วางกระเป๋าตรงนี้ก็สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้ ตันตานเราจะไม่พลาดสิ่งนี้ก่อนจะเดินเข้าไปในห้องนอนคือห้องน้ำค่ะทาดานี่เป็นตัวชักโครกนะคะ ชักโครกเนี่ยจะมีเป็นความอัตโนมัติในการแบบฉีดน้ำต่างๆ ก็เลือกเอา แต่ว่าการกดก็ยังจะเป็นแบบนี้นะ ด้านข้างก็มีทิชชู่ให้นะคะ มีถังขยะในห้องน้ำ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัว 3 ผืน ถัดมาก็จะเป็นอ่างล้างหน้าค่ะ แก้ว 3 ใบสำหรับ 3 คน ตรงนี้เป็น hand wash นะคะ แล้วก็เป็น body moisturizer อารมณ์โลชั่นนะเนาะ อันนี้ให้เดา เฮ้ย เดาไม่ได้ ตอนแรกคิดว่าเป็นไดร์เป่าผมอะสิ่งนี้คืออะไร เราต้องดูค่ะ สิ่งนี้คืออุปกรณ์ใดๆ คืออะไรหนอ Vanity Kit Eye Hair Cap ค่ะและหวีจับแล้วรู้เลยคมนะคะหวีวางไว้ ด้านล่างมีอะไรบ้างสิ่งที่เราคิดไว้นะคะไดร์เป่าผม ส่วนห้องอาบน้ำนะคะ เราจะอาบกันในอ่างนั่นเอง แต่ว่าก็จะมีฝักบัวให้ตรงนี้ด้วยนะคะ เขามีทั้งแชมพู มี conditioner มี body wash ให้ด้วยนะคะ มี bath bomb อุ้ยเลิศอยู่นะผ้าเช็ดตัวไซส์ใหญ่นะคะ ก็มี 3 ผืนตามจำนวนคนนั่นเอง ห้องนี้นะคะเป็นแบบ 3 คนค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นเตียง 2 เตียงนะคะ queen size นะคะ 1 เตียง แล้วก็เตียงไซส์เล็กอีก 1 เตียงค่ะ ตรงกลางนะคะก็มีโต๊ะเล็กๆ มีที่ชาร์จแบตนะคะ แล้วก็มีโทรศัพท์ด้วย ถัดมาตรงนี้อีกนิดนึงเป็นโต๊ะแบบอ่านหนังสืออะโซนชาร์จแบต แล้วก็เป็นทีวีนะคะ ตามมาด้วยเนี่ยจะเป็นเครื่องฟอกอากาศค่ะ และวิวที่เราได้ เอ๊ะ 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 เปิดยังไงนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ จะเจอไหม เราได้วิวสี่แยกค่ะทุกคน มองเห็นด้านล่างอีดิยาอะไรต่างๆ เนาะสนนราคาค่าห้องต่อคืนนะคะน็อตจองล่วงหน้าอู้นานเชียวรอบนี้ประมาณ 5-6 เดือนนะคะ อยู่ที่ห้องละประมาณ 5,200 บาทต่อคืนค่ะ แจ่มมากๆ ถือเป็นห้อง 3 คนที่ราคาดีมากๆเลยค่ะ